คนดูเยอะนะ
โคตรแย่
ที่นี่มันเกิดอะไรขึ้น
คืออย่างแรกครับ ต้องเปิดคลิปก่อน
ไอ้เหี้ยโวย
เฮ้ยเฮ้ยน้องฟังพี่นะอย่าวิ่งขวาซ้ายดีไปขวา ไอ้บูนำไอ้บูไปตะกล้องไอ้บูนำ Go let's go let's go
ขวาซ้าย เอามันไปได้ขวา
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโปเกมอน
อันนี้มาบูเลสอันนี้มาบูเลสอันนี้มาไอ้ found him I found him I found him I found him He's coming he's coming
ไอ้เหี้ยหมา
I found
โอ้ย
Hey,
ตามมันตาม
โหรู้จะแตก
ไอ้เหี้ย
โหรู้จะแตกโอ้
ไอ้เหี้ยหมา
Laser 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 Hey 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 hey.
เออ
Still still still.
ชิบหายชิบหายชิบหาย
Hey still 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 Go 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 run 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 Still Hey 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 sir sir no Hey hey come on come on come on Hey sir go go let's go let's go.
รอด้วยรอด้วย เอ้า เอ้ามาโดนอีกแล้ว
เอ้า no.
ไม่
คนอยู่ไอ้มาแข่งปากขนาดนี้
No.
ทำมัน
มันช่วยไม่ได้มันช่วยไม่ได้มันช่วยไม่ได้ต้องยอมทิ้ง
No.
ไปเถอะเราต้องทิ้งภูไว้ที่นี่ถ้าเรามัวรอที่นี่เราก็ตาย
Okay okay let's go let's go let's go.
อะไรอ่ะ ปลากลัวไหม
กลัวกระโดด
ฮึบ โอ้ good job bro เฮีย
อ้าวตัน
อย่ามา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  ฮึบ
เอ้า no.
อะไรอะไร
He's die.
เอ้าเอ้า ไอ้เหี้ยมา ไอ้เหี้ยมา ไอ้เหี้ยแม่งตายหมดเลย ไอ้เหี้ยมันตายหมดเลย
ไอ้เต้ ไอ้เต้หนีไปเต้หนีไปเต้หนี
ชิบหายเจอทางตัน โอ้ไอ้เหี้ย
เราจะหนีรอดไหม
เออกูกลัว
หาออกให้เจอกัน ใช่ปะไม่ใช่ แม่เต้ไม่ใช่อีใช่ไหมเดินเดินตรงไปตรงไปนี่ตรงไปตรงไปตรงไป ตรงไปตรงไป
ไปไหนภู
แถวนี้แหละแถวนี้แหละ
ภูต้องบอกเขาภูว่าไปไหน
จำไม่ได้แล้วจำไม่ได้แล้วจะลองสุ่มๆอะ
เออเต้ทางนี้กระโดดเข้าไปกระโดดเข้าไปกระโดดเข้าไป
เราไหน
งานนะ ข้างบน
เดี๋ยวซ้าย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 
ข้างบนบันไดข้างบนบันไดขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
นี่คือแน่ๆขึ้นไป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  go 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 go
โอ้ว้าวกูรอด
รอดแล้วรอดแล้วเฮ้ย
ทำไมมันเดินช้าล่ะ ตัวเหี้ยอะไรด้านหลังกูเนี่ย
เต้วิ่ง เต้วิ่งเต้วิ่งเต้วิ่ง
วิ่งไม่ได้ ไหน
น่ะ stamina
ไม่
เต้รีแล้ววิ่ง
อีกนิดเดียวรอดรอดรอด
กับดิแคปซูล
ไม่หลอดนิดเดียว
เต้เขากระโดดกระโดดกระโดดเข้าไปกระโดดเข้าไปกระโดดเข้าไป
ทุกนาทีมันแบ่งเป็นวินาทีหาย <laughs> ยัง
ปิด
เฮ้ย
เต้ปิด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 
ปิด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 
กลับ
<coughs> โอ้ โอ้ shit bro
โอ้เต้ ไอเต้เหลือออกซิเจน
โอ้ shit เฮ้ย
รอดอยู่คนเดียว
ในวันที่
รอดอยู่
เออ
ผมรอด
คนเดียว
ทุกคนกลับได้หายไป <laughs>
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย จุกจุกวิ่งวิ่ง
เฮ้ยจะพันวิวแล้ว
เฮ้ย
<laughs> อีพีดูเลย
เฮ้ยรอบหน้าเราขอถ่ายรอบหน้าขอถ่าย กัดกันถ่ายคนละวัน
ไป
ไอ้เหี้ย
Yes go
คนแพ้เร็ว
หน่อย
เปิดคลิปเปิดคลิปเปิดคลิป
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้วเหลือ90แล้ว
อุ้ย นั่นรีบไปเร็วรีบไปเร็วมาหยุดถ่ายก่อนหยุดถ่ายก่อน
ไอ้เปล่ากระโดดเลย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  กระโดดเลยกระโดดเลย
ไป
หยอดตีดองมา
เออ
โดด เฮ้ยอะไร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 ไฟแดงอะไรอะ
เฮ้ยอะไรอะไรกูกลัวนะเฮ้ย
อะไร
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
วิ่งไปแดงวิ่งไปแดงวิ่งไปแดง
เฮ้ยวิ่ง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 
วิ่งหนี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 
วิ่งวิ่งวิ่ง
ไปมา
เฮ้ยมังกรมังกรมังกรอย่าขวางกูมังกรอย่าขวางกู
ทุกคนเกิดอะไรขึ้น อันนั้นมาอะไรอ่ะ cameraman
เฮ้ย cameraman เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย cameraman กูไม่อยู่แล้ว
ช่วยดีช่วยดี ช่วยดีช่วยดี
วิ่ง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 เฮ้ย cameraman สกิวีดอมดอมดอมเยสเยส
อุ้ยมันยิง cameraman cameraman
ดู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 
กลับเถอะ
เจ้า
ถิ่นมาเยือนเจ้าถิ่นมาเยือน
ดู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 เฮ้ย
โอ้ day two day two day two เข้ามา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  เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยอย่าเพิ่ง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 
เดี๋ยวมันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้ว
ไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้ว
เฮ้ยมาร์คมาร์คมาร์ค
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กระป๋อมกระป๋อมกระป๋อม
กระป๋อม
ไปมังกรตายเหรอ
มา
มังกร มังกร
มังกรหายไปไหน มังกรมังกรวิ่งกลับมา
มังกรวิ่งเล่นอยู่ระวังเลเซอร์ระวัง
มังกร
ตาวอ
มังกรกลับมาเร็ว
ตึงตึง
นั่นเนี่ยนั่นเนี่ยตึงตื้อดึงตึงตื้อดึง
มังกรรับมังกรตายมังกรตาย
มันยิงกูมันยิงตึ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 ง
มังกรตายมังกรตายแล้ว
เร็วเร็วหนีหนีหนี skibidi bomb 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 yes yes skibidi เอ้ยไปรอดไหมไปรอดไหม
สภาพ บอกเบสบายเลยนี่โดนยิงหลับแล้ว
โดนเลเซอร์ยิงแสกหน้า
กลับมาแล้ว
ภาพอย่างไวเลย
แล้ววันนี้เราได้เสียเพื่อนไปคนหนึ่ง
ทีละโชว์ตายห่าไป เราไม่ตายคนถือกล้องไม่ตายเราโชคดีแล้ว
เฮ้ยเออระวังนะระวังหน่อยนะ
ภาพยังไม่ได้เข้าไปเลย
ถ่ายถ่ายถ่ายเปิดก่อนถ่ายเปิดเปล่า เจอสิงโต เฮ้ยสีแดงอะไรเฮ้ย
ภาพแตกไอ้ห่า อุ้ยใครคือ cameraman
ทีละโชว์ is okay
นอนนอนนอน
นี่มันสุดท้ายแล้ว
คือ
จบแล้วจะจบแล้วจะจบแล้วจะจบแล้ว
หนึ่ง
3 2 1ไป
รายงานข่าวจากเพชรดีกีนิว เมื่อไม่ครู่เราได้พบการเจอของสัตว์ประหลาดบนดาวดวงหนึ่งซึ่งข่าวได้ทำการถ่ายทอดสดไปทางดาวดวงนั้นตามที่วิดีโอ
ถือข้างหลัง
ไอ้บูมเมื่อกี้ใช้แบบเท่าไหร่
เดี๋ยวตอนนี้เหลือ79แล้วเนี่ย
เออขึ้นได้ขึ้นได้มีทางขึ้นมีทางขึ้น
ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้
พี่นำเองน้อง
ขึ้นเลย
พี่เชี่ยวชาญว่ะ ตอนนี้ขึ้น
ซ้ายขวาซ้าย
ตอนนี้ขึ้นมาหลังบนหลังคาได้ ไม่รู้หรอกว่ามีอะไรอะแต่ว่าเฮ้ยระวังนะหลังคาร่วงแน่เลยว่าชัวร์เชื่อปะเต้นโดดไปดิ
เหี้ยละแล้วมึงลองโดดไปคนดิ ไม่ลงไม่ลงไม่ลงถ้าลงไปเจอ cameraman
Let's go
ไหน
เราโดดมาตรงนี้มันให้เดินมาได้มันไม่ลื่น No
เอ้านี่มันก็ตอนนี่ก็มันก็จุดเริ่มต้นไม่ใช่เหรอ
ใช่ปะ ไม่ใช่เหรอ
ใช่ เดินลงไปดิ
อ้าวแล้วทำไม
โอ้นักปลากลัวอุ้ยกูเป็นนักปลากลัวเงี้ยว
แล้วเสียอย่างเยอะเลยไง
ไอ้ยี่ลูกแล้วม่วงเลย
ขวาซ้ายซ้ายดีซ้าย
แหมใจ
ยืนสัมภาษณ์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 
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย cameraman เฮ้ย
เฮ้ยมันเอาอีกแล้ว
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเกิด
โอ้ย Skibidi บอมบอมบอมเย้เย้
โอ้
เลเซอร์เลเซอร์
เลเซอร์ เลเซอร์ bro ระวังเลเซอร์
อันนี้ทางตันทางนี้ทางตันทุกคน
อ๋อตัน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 
ตัน ตัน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 
ไหนอะไรไหน
ไปไหนไปไหน
ตรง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 
เนี่ย
ไอเต้เต้ดูแลดิเต้ดูแลเราดูแลเราแป๊บนึงดูแลเราแป๊บนึง
อะไรอ่ะ
มาน่าจะออกไปรับของอุ้ย ชิบหายหอยทากมา <laughs> ชิบหาย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเฮ้ยตัวอะไรเฮ้ย
ล่อไปล่อให้มาร์คไปล่อให้มาร์ค
เฮ้ยมันติดบั๊กมันติดบั๊ก
เออ แล้วเราจะหนีไงอะ
เฮ้ยมันบนบั๊ก
มาเลยมาเลยมาเลย เฮ้ย
ชิบหาย
เฮ้ย
ไอ้ยี่มาร์คโดน
ไอ้มา
ไปช่วยมาร์คไปช่วยมาร์คช่วยมาร์ค
ช่วยดีช่วยดีช่วยดี
หมดแล้วหมดแล้วพีหมดแล้วพีหมดแล้ว
ไป
เฮ้ยสองตัวสองตัว
หอยเท้าหอยห้างเฮ้ยหนีเถอะหนีเถอะปล่อยมาปล่อยมาปล่อยมา
แล้วหนีไปไหนหนีไปไหนหนีกลับ
ไปไหนไปไหน
ตัวอะไรตัวอะไรเฮ้ย
เฮ้ยตัวนี้อะไรอ่ะเฮ้ยตัวอะไรเฮ้ยตัวอะไรเฮ้ย
เฮ้ย หนีเถอะเร็วๆรีบหนี
หนีหนีหนี
อ้าวแล้วกล้องอยู่ใครกล้องอยู่ใคร
หนีหนีหนี
ไม่รู้อยู่กับไอ้มาร์คใครเอาเหรอ
อยู่เขาอยู่เขาอยู่เขาวิ่งเถอะวิ่งเถอะ
เอาชิบหายทางตัน
ไม่
จูนะจูนะรอเดี๋ยวเก็บ
bro
stamina เก็บ stamina ทุกคนพร้อมนะ ไป
เฮ้ยใจเย็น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 
โอ้ไอตัวนั้นหายไปแล้ว ทุกคนมาเร็วระวังระวังระวัง
ไอ้เหี้ย
วิ่ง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 
วิ่ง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  อุ้ยเชี่ย cameraman
เฮ้ยกลับไปเจอ cameraman เด้อ
เต้เต้เต้ skibidi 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 skibidi
วิ่งทางหนึ่งวิ่งทางหนึ่ง
ซ้าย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 
ไปไหน นี้ ที่ไหน ชิบหายแล้ว
เฮ้ย
เอาไงดีทุกคน
กล้องหมดแล้วกล้องหมดแล้ว
อุ้ย
ทางตันป่ะ เฮ้ยเลเซอร์เลเซอร์
อันนี้ทางที่เราหนีนี่แล้วก็จะไปเจอ Skibidi Toilet ตรงนู้น
ออกซิเจนจะหมดออกซิเจนจะหมด
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเก็บ energy ก่อน ไปทางไหนไปทางไหนอ่อนชิบหาย
เพราะ cameraman เฮ้ย มันจะยิงเหรอ
ทุกคน โอ้ไม่นะกูตายแน่
โอ้ย เฮ้ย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 
มาเร็ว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  อุ้ย cameraman สองตัว หนีไปทางนี้หนีไปทางนี้
โอ้รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้วเขารอดแล้วเขารอดแล้ว
ใช่หรอ กูออกไปได้ปะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
โอ้เขาวิ่งมาเจอ cameraman อีกตัวเนี่ย
เอ้า
เอือ
เอาเราออกซิเจนหมดออกซิเจนหมดโอ้ยหลับ
ไม่ทำแล้ว YouTube
<laughs>